ลิซ่าโผล่ไลฟ์สดเจนนี่ซิโคโปรโมทเพลงใหม่ให้เพื่อนร่วมวงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ซิโคปล่อยเพลง Spot ที่มีเจนนี่ BLACKPINK ร่วม featuring ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังร่วมเล่น เอ็ม วี ด้วยค่ะ วันนี้นะคะซิโก้แล้วก็เจนนี่มาไลฟ์สดนะคะ เพื่อโปรโมทเพลงค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ลิซ่าเข้ามาร่วมชมไลฟ์สดด้วยนะคะ และได้คอมเมนต์ในไลฟ์ด้วยนะคะ เป็นอีโมจิรูปหัวใจไฟลุกแบบนี้เลย ส่งหัวใจแบบไฟลุกฮอตๆแบบนี้เจนนี่ที่ไลฟ์อยู่นะคะ พอรู้ว่าเป็นลิซ่าก็ปรบมือดีใจใหญ่เลยนะคะ เจนนี่บอกว่านั่นลิซ่าหรอ นั่นลาลิสาหรอ โอ้ลาลิสากำลังดูไลฟ์พวกเราอยู่ แล้วก็ทักทายลิซ่านะคะว่า Hi ลิซ่า เพลงของพวกเรากำลังจะปล่อยแล้วช่วยฟังด้วยนะ นอกจากนี้นะคะยังมาเม้นเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าฉันเองเป็นภาษาเกาหลี และมีอีโมจิรูปหัวใจไฟลุกอีกหลายดวงเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนความ support เพื่อนน่ารักมากๆนะ คุณซิโคเองก็ดีใจมากนะคะที่ลิซ่ามานะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะบทความจาก W Magazine พูดถึงรองเท้าหลุยส์วิตตองที่ลิซ่าหยิบมาใส่ในช่วง Coachella นะคะว่ามันถูกเรียกว่ารองเท้าที่น่าเกลียด ในบทความนะคะมีบางช่วงบางตอนบอกว่า แม้ว่ารองเท้าที่จะกลายเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้นำแฟชั่น แต่หลังจาก Paris Fashion Week ก็ถูกเรียกว่าเป็นรองเท้าที่น่าเกลียด แต่ถ้าใครสักคนจะชุบชีวิตคู่นี้ขึ้นมา คนนั้นก็คือลิซ่านี่แหละนะคะ สื่ออวยแบบนี้ไม่เกินจริงบอกเลยเพราะลิซ่าใส่อะไรก็ดูดีนะ แฟชั่นไอคอนจริงๆ พิสูจน์ให้เห็นโดยลิซ่าค่ะ หลายครั้งแล้วนะที่ใส่ชุดอะไรแปลกๆ ชุดแบบอีหยังวะ แต่พอลิซ่าใส่มันดันออกมาสวยทำให้หลายๆ คนอยากที่จะใส่ตามนะคะ แล้วก็ซื้อตามบางชุดก็คือโซเอาเพราะว่าลิซ่านี่แหละนะ นี่แหละคือการชุบชีวิตใหม่ให้สินค้าตัวจริง เก่งจริงๆนะทุกคน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็โซเอาบอสเรานี่ปังจริงๆนะ เจ้าแม่แฟชั่นสุดๆ คลิปนี้อัปเดตเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ